วันนี้คมชัดลึกจะพาไปส่องเงินเดือนนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีไทยและอาเซียน ที่เราเห็นแล้วต้องร้องหูมันแตกต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ นายกรัฐมนตรีเงินเดือนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาท รวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รองนายกรัฐมนตรีเงินเดือนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ต่างกันอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนรัฐมนตรีกระทรวง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เงินเดือนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท รวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ต่างจากรองนายกอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเงินเดือนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหกสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ ซึ่งนอกจากเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งแล้วนะคะ ยังสามารถเบิกค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ค่าเบี้ยประชุมได้ด้วยค่ะ หากคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะ นายกรัฐมนตรีไทยจะอยู่ราวๆ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ประเทศจีนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ กัมพูชา สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ อินโดนีเซีย ห้าหมื่นสี่ร้อยหกสิบ มาเลเซีย หกหมื่นสามร้อยสิบเอ็ด ฟิลิปปินส์ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม นอร์เวย์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ เกาหลีใต้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สหราชอาณาจักร สองแสนห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ญี่ปุ่น สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า สหรัฐอเมริกา สี่แสน และสิงคโปร์ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ นายกไทยนับว่าได้น้อยกว่าประเทศอาเซียน เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แต่มากกว่ากัมพูชาและจีนค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ